สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำมาม่อนเค้กฝอยทองนะคะ เนื้อสวยๆเนียนๆนุ่มๆแบบนี้นะคะ ส่วนผสมนะคะ ไข่แดง 3 ฟอง น้ำตาลทราย 30 กรัม น้ำมันรำข้าว 40 กรัม กลิ่นวานิลา 1/4 ช้อนชา แป้งเค้ก 60 กรัม ผงฟู 1/4 ช้อนชา แล้วก็ฝอยทองตามชอบนะคะ ส่วนที่ 2 นะคะ ไข่ขาว 3 ฟอง ครีมออฟทาทาร์ 1/4 ช้อนชา น้ำตาลทราย 30 กรัมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำเลยนะคะ เราจะใส่ไข่แดงนะคะ 3 ฟอง ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วเราจะใช้เครื่องตีนะคะ ตีความเร็วต่ำสุด 30 วินาทีนะคะ หรือถ้าใครมีตะกร้อมือใช้ตะกร้อมือได้นะคะ ในส่วนนี้ค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ ปาดอ่าง1ครั้งค่ะ ปาดให้ถึงก้นอ่างเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปค่ะ ผสมให้เข้ากันอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราจะตีต่อนะคะ ด้วยความเร็วต่ำ1นาทีค่ะ ถ้าใช้ตะกร้อมือก็ตีให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ พอครบเวลาแล้วนะคะ เราจะปาดอ่างค่ะ ปาดให้ถึงก้นอ่างเลยนะคะ เนื้อไข่เราจะออกสีเหลืองนวลๆแบบนี้นะคะ เราจะมาร่อนแป้งใส่ค่ะ มีแป้งเค้กกับผงฟูนะคะ ร่อนได้เลยค่ะ แล้วคนผสมให้เข้ากันนะคะ ให้ไม่เห็นเม็ดแป้งสีขาวเลยค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วพักไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำส่วนของไข่ขาวกันค่ะ ไข่ขาว 3 ฟองนะคะ ครีมออฟทาท่าค่ะ เราจะตีด้วยความเร็วต่ำ 30 วินาทีนะคะ ใส่น้ำตาลแบ่งใส่เป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็ตีต่อค่ะ ตีด้วยความเร็วต่ำอีก 30 วินาทีนะคะ ใส่ส่วนน้ำตาลส่วนที่ 2 ค่ะ แล้วตีด้วยความเร็วสูงได้เลยนะคะ 5 นาทีค่ะ ตีให้ไข่ขาวขึ้นเป็น2เท่านะคะ แล้วก็สี เนื้อเขาจะนวลๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาเช็คยอดค่ะ จะเป็นปากเหยี่ยวแบบนี้นะคะ แปลว่าใช้ได้แล้วค่ะ เราไปผสมกันค่ะ แบ่งใส่นะคะ นำส่วนของไข่ขาวมาใส่ในไข่แดงค่ะ ไข่แดงเราจะหนืดๆนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราใส่ไข่ขาวไป ก็จะผสมกันได้ดีค่ะ ค่อยๆผสมนะคะ แบ่งใส่เป็น3ครั้งค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ เราใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ ผสมอีกทีนะคะ เราจะผสมให้ไม่เห็นส่วนผสมของไข่ขาวเลยนะคะ คนผสมให้ถึงก้นอ่างด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปอบกันค่ะ เราจะใช้พิมพ์กลมนะคะ ใส่กระดาษไขแล้วก็ทาเนยขาวให้ทั่วนะคะ แล้วก็ใส่เลยค่ะ เราจะใช้ไม้จิ้มฟัน เขี่ยแบบนี้นะคะ ในเนื้อเค้กนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ แล้วก็เคาะตามด้วยนะคะ สัก 3-4 ครั้งค่ะ วันนี้เราจะใช้ตะแกรงเตี้ยในการอบนะคะ จะอบที่อุณหภูมิ 150 องศา นาน 30 นาทีนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ วิธีการเช็คสุกขนมนะคะ เราจะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปเลยค่ะ ถ้าไม่มีของเหลวๆติดมานะคะ แปลว่าขนมสุกแล้วค่ะ แบบนี้สุกแล้วนะคะ ออกมาปุ๊บนะคะ เราต้องคว่ำค่ะ คว่ำไว้ก่อนนะคะ คว่ำเสร็จแล้วก็เคาะออกได้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ หนาๆนุ่มๆนะคะ เดี๋ยวเรารอให้ขนมเย็นนะคะ แล้วเราก็จะไปใส่หน้าฝอยทองค่ะ ขนมเย็นแล้วนะคะ แล้วก็เอาฝอยทอง ใส่ข้างบนนี้เลยค่ะ แบบนี้ได้แล้วนะคะ ฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามจ้า